ข้อ เก้า เศษ สิบเอ็ด ส่วน สิบหก เศษ ห้าสิบห้า ส่วน แปดสิบ เราจะทำการเปรียบเทียบเศษส่วนโดยการเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ การเปรียบเทียบเศษส่วนให้สังเกตตัวส่วน ตัวส่วนเป็น สิบหก กับตัวส่วนเป็น แปดสิบ ตัวส่วนยังไม่เท่ากัน ต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนจึงจะทำการเปรียบเทียบได้ สิบหก กับ แปดสิบ จำนวนใดน้อยกว่า สิบหก เราจะเปลี่ยน สิบหก ให้เป็น แปดสิบ โดยนำ สิบหก คูณจำนวนใด จะได้ แปดสิบ ก็คือ สิบหก คูณ ห้า นำ ห้า คูณตัวส่วน ก็ต้องนำ ห้า ไปคูณตัวเศษก็คือคูณด้วยเศษ ห้า ส่วน ห้า ทำการคูณเลข สิบหก คูณ ห้า นำ หก คูณ ห้า ค่ะ ห้า คูณ หนึ่ง เป็น ห้า ห้า คูณ สอง เป็น สิบ ห้า คูณ สาม เป็น สิบห้า ห้า คูณ สี่ เป็น ยี่สิบ ห้า คูณ ห้า เป็น ยี่สิบห้า ห้า คูณ หก เป็น สามสิบ ใส่ ศูนย์ ทด สาม นำ ห้า คูณ หนึ่ง เป็น ห้า ทดอีก สาม ค่ะ ห้า แล้ว หก เจ็ด แปด สิบหก คูณ ห้า เท่ากับ แปดสิบ นำ สิบเอ็ด คูณ ห้า ค่ะ สิบเอ็ด คูณ หนึ่ง เป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด คูณ สอง เป็น ยี่สิบสอง สิบเอ็ด คูณ สาม เป็น สามสิบสาม สิบเอ็ด คูณ สี่ เป็น สี่สิบสี่ สิบเอ็ด คูณ ห้า เป็น ห้าสิบห้า ได้เศษ ห้าสิบห้า ส่วน แปดสิบ เศษ ห้าสิบห้า ส่วน แปดสิบ กับเศษ ห้าสิบห้า ส่วน แปดสิบ เป็นยังไงคะ เท่ากัน ก็คือเศษ ห้าสิบห้า ส่วน แปดสิบ เท่ากับเศษ ห้าสิบห้า ส่วน แปดสิบ ข้อ เก้า เศษ สิบ เศษ สิบเอ็ด ส่วน สิบหก เท่ากับเศษ ห้าสิบห้า ส่วน แปดสิบ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
For another time.